มันมีประโยคนึงที่ผมฟังเขามาตลอด มีประโยคนึงที่ผมฟังเขามาตลอดเขาบอกว่า วงวงเนี้ย ไม่ว่าจะเล่นที่ไหน ก็มักจะเรียกฝนมาตลอด วันนี้ไม่ต้องมีฝนนะ แต่วันนี้ขอครึ้มๆสบายๆแบบนี้เมฆลอยๆ เวทีเวทีนี้ประจันแบนเป็นของพวกคุณทุกคนนะครับ ชื่นชอบใครรู้สึกดีกับดนตรี วงดนตรีวงไหนแสดงพลังออกมาให้เต็มที่สนุกกันให้เต็มที่มีความสุขกับงานของเราเต็มที่ครับกับ ริมผา แปดประจันบานนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ให้เกียรติพวกเรา ในปีนี้นะฮะ อีกนิดเดียวเท่านั้นฮะ สวัสดีครับผม เอ็ม ซี Art ฮะ ถามถามพี่คนนี้ถามพี่คนนี้ <laughs> บ้าหวยหวยยังไม่ล้านเท่าเหมือนพี่กอล์ฟฟักกิ้งนะยังยังพอมีอยู่ยังพอมีอยู่แต่หุ่นใกล้แล้วหุ่นใกล้แล้วนิดเดียว สักครู่เดียวนะครับ
ออกกัน ฝากแป๊บ
หัวคนนี้บัง